ดีค่ะ ตอนนี้ก็10 โมงกว่า ใกล้ๆจะ11 โมง พอดี จัดแปลงเอาพวกเมล็ดลงเพาะหลังบ้าน ยังไม่เสร็จค่ะ เอามารดน้ำก่อน มาให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยด้วย ให้ปุ๋ยขี้ไก่ ค่ะ เห็นไหมคะกำลังสวยเลยเนาะไอ้ มะเขือเทศออกเป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะเพื่อนๆนะ มะเขือเทศก็เยอะเลยค่ะ ตอนแรกดูๆเหมือนก็จะไม่มีพอออกขึ้นมาออกมาเต็มเลย หน้าบ้านหลังบ้านมีแต่มะเขือเทศตอนเนี้ย พริกก็พอจะมีมั่ง ประมาณสัก ตอนนี้ประมาณที่เอาลงปลูกที่มัน คงจะ ที่มันเริ่มโตประมาณสัก20 30 40ต้นได้หรือเปล่าไม่รู้พริกอะ มาปลูกไว้กินก่อนค่ะ เหลือกินถึงจะขาย ของปลูก มันก็ต้องกินทุกวัน มันต้องประหยัดรายจ่าย มันคนไม่มีรายได้เนาะ แล้วแก้วไม่มีรายได้ ไม่ได้ทำงานนอกบ้านค่ะ ถ้าไม่ทำออเดอร์ ไม่ปลูกผักเนี่ยก็ ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ ไม่ใช่ไม่อยากทำ ไม่ใช่ไม่อยากทำงานนอกบ้านนะคะ อย่างว่าค่ะ สุขภาพไม่เหมือนคนอื่นเขา ขาเข่าแข้งตอนนี้ก็ ไม่ดีค่ะ โรคกระดูกพรุนเข่าเจ็บเข่าเจ็บอะไรตลอดปีตลอดชาติเนี่ย มาเป็นรองช้ำอีก การหนักเลยค่ะ แต่ไม่ท้อค่ะ ถ้าเราท้อเราก็อดค่ะ ต้องหาวิธี ทำให้ได้ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ยังจัดอีกเยอะเลยค่ะ ไม่มีคำว่าเสร็จ จัดเสร็จแล้วก็ต้องหญ้าก็โอ้ ออกไวมากเลย นี่หลังบ้านก็โอเคละถาง เมื่อวาน ทั้งไถทั้งถากทั้งถาง เกือบจะเสร็จหญ้าเหลือนิดเดียวค่ะเหลือประมาณสัก 1% ได้ นอกนั้น เสร็จแล้วค่ะถางทั้งถาง ถางทั้งถางทั้งใช้ รถเล็กๆเอาปั่นดิน ทำแปลง ปลูกผักต่อ ทางโน้นทางในบ้าน รถแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ